สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการใช้สูตร ARRAYFORMULA ใน 5 แบบนะครับ ซึ่งนะครับจะใช้วิธีการทำเป็นสูตรคูณนะครับเพื่อให้เห็นการทำงานของ ARRAYFORMULA แต่ละแบบนะครับว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ เราไม่ได้นะครับใช้ได้เฉพาะสูตรคูณนะครับ แต่เมื่อเราเข้าใจแล้วเราสามารถที่จะไปประยุกต์นะครับ ทำการใช้ ARRAYFORMULA ในรูปแบบต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมเปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับสมมุติว่าผมจะทำเป็นนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ ก็คือสูตรคูณนะครับ เป็นสูตรคูณนะครับ สูตรคูณนะครับ สระอู โอเคนะครับ จากนั้นนะครับประกอบไปด้วยนะครับแม่ 1 ถึงแม่ 12 นะครับ ผมก็จะ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้เลยนะครับ1ถึง12 นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะจัดกลางนะครับ โอเคนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็จะเขียนนะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้นะครับเลขในเซลล์นี้นะครับ ได้คูณกันแล้วเป็นเลขอะไรนะครับ เราก็อาจจะใช้สูตรธรรมดาก็ได้นะครับ เช่นนะครับ พิมพ์คำว่าเท่ากับอย่างนี้นะครับ เท่ากับช่องนี้นะครับ แล้วก็คูณนะครับด้วย 2 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้เป็น 2 ขึ้นมานะครับ และตอนนี้นะครับ Google Sheet แบบใหม่นะครับ มันจะอัตโนมัตินะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับ แล้วเราสามารถที่จะคลิกนะครับ แล้วให้มันทำอัตโนมัติกับเราแบบนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นสูตรแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับเราจะต้องมีการใส่สูตรทุกช่องเลยนะครับ ซึ่งนะครับหลักการของ ARRAYFORMULA นั้นไม่ได้มาทำแบบนี้นะครับ ก็คือพิมพ์ที่จุดเดียวที่เหลือมันจะต้องนะครับใส่สูตรให้เองอัตโนมัตินะครับ มันจะโชว์เลข 4 โดยไม่ต้องโชว์สูตรนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นการใช้ ARRAYFORMULA อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้ผมขอลบออกไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าเราต้องการทำสูตรคูณแม่2นะครับ ตรงนี้เราอาจจะพิมพ์เลข 2 ขึ้นมาไว้นะครับ พิมพ์เลข 2 ขึ้นมารอไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับทำอย่างไรจะให้มันนะครับคำนวณอัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ช่องนี้ลงไปถึงข้างล่างนะครับ เราก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับขึ้นมาก่อนนะครับ สูตร ARRAYFORMULA นะครับ เท่ากับนะฮะ แล้วก็พิมพ์นะครับ ARR นะครับ ก็ขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะครับ ARRAYFORMULA คลิกนะครับ จากนั้นนะครับสูตร ARRAYFORMULA ที่เราจะใช้ในวงเล็บนี้คืออะไรนะครับ ก็คือนะครับ ช่อง ตรงนี้เราเรียกว่าช่อง A2 นะครับ เราก็ระบุลงไปว่า A2 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วจะให้ คูณกับอะไรนะครับ เอา A2 เนี่ยคูณกับอะไรก็คือแม่2นะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมาย คูณนะครับแล้วก็ใส่ 2 ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดอย่างนี้นะครับ กด enter อ้าวมันก็ได้แค่ช่องเดียวเหมือนเดิมนะครับอันนี้ยังไม่ใช่สูตรที่ เต็มรูปแบบนะครับ เต็มรูปแบบคืออะไรนะครับเราก็นะครับมาดูสูตรกันต่อนะครับ array formula นะครับวงเล็บเปิดขึ้นมานะครับขอลบใหม่ก่อนนะครับ เราต้องการให้มันคำนวณนะครับทั้งคอลัมน์ A นะครับทั้งคอลัมน์ A นะครับ เราก็นะครับเลือกเป็น A2 นะครับช่อง A2 ก็พิมพ์คำว่า A2 อย่างนี้นะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมายช่วงก็คือโคลอนนะครับ แล้วก็ A นะครับจะสังเกตว่าแถบสีเหลืองเนี่ยมันจะเลือกตั้งแต่นะครับ A2 แล้วก็ลงไปทั้งคอลัมน์นะครับลงไป ทุกแถวเลยอะไรเงี้ยนะครับ ในคอลัมน์นั้นนะครับมันจะเป็นการเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นคูณ2นะครับคูณ2กด enter นะครับ ผลลัพธ์ก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็คือนะครับพอเรามาคลิกที่เลข4นะครับมันก็จะโชว์เลข4เลยนะครับมันไม่ต้องโชว์สูตรอีกแล้วนะครับ แต่นะครับ มันจะมีการนะครับคำนวณให้เราไปเรื่อยๆนะครับทั้งคอลัมน์เลยนะครับทั้งที่ไม่มีข้อมูลอยู่นะครับอันนี้ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของเรานะครับ วัตถุประสงค์ของเราก็คือนะครับมันจะต้องโชว์มาถึงข้อมูลที่มีฝั่งซ้ายมือนะครับ อย่างเช่นแถวที่14มันจะต้องไม่โชว์เลข0นะครับ14ลงไปเนี่ยมันจะต้องไม่โชว์เลข0เราจะมีวิธีการดัก error ตรงนี้ยังไงนะครับไม่ให้มันโชว์นะครับ ดับเบิลคลิกสูตรนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็จะใช้ if นะครับตรวจสอบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ array formula นะครับผมก็จะเอา cursor มาไว้ต่อ formula นะครับจะใช้ if ตรวจสอบนะครับ ก็คือนะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์ if นะครับเงื่อนไข if อย่างนี้นะครับ เงื่อนไขที่นะครับเป็นจริงนะครับมันจะตรวจสอบนะครับแล้วก็ให้มันทำงานนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่เป็นเท็จนะครับเราอยากให้มันแสดงผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะของ if นะฮะเพราะฉะนั้น พอเราพิมพ์ if เสร็จนะครับเราก็ใส่เงื่อนไขที่เป็นจริงก่อนก็คือวงเล็บเปิดขึ้นมานะครับใส่เงื่อนไขเข้าไปในวงเล็บนี้นะครับ แล้วก็นะครับผมจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า is blank นะครับคือตรวจสอบค่าว่างนะครับ is blank นะครับ is b นะครับก็จะเห็นแล้วนะครับ ดูว่าเซลล์ที่อ้างอิงว่างเปล่าหรือไม่นะครับหมายถึง is blank นี่คือสูตร is blank นะครับ ทีนี้ ตรงไหนที่มันว่างเปล่าก็คือตรงที่เรากำลังนะครับ ทำการคำนวณนี่แหละนะครับก็คือการหาค่าว่างนะครับตั้งแต่ต่อจาก 12 ลงไปมันจะว่างนะครับ เราก็บอกว่า array formula if นะครับ is blank นะครับ ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับผมก็จะบอกว่าตั้งแต่ ครับ a 2นะครับ colon A นะครับทั้งคอลัมน์เลยนะครับเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ if is blank นะครับ a 2 colon a ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ตรงไหนที่มันว่างนะครับ ก็คือ 14 แถว 14 15 16 มันจะว่างใช่ไหมครับ เราก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ ใส่เงื่อนไขที่เป็นจริงเข้าไปก็คือนะครับ double quote แบบนี้นะครับ ก็คือค่าว่างนะครับ วิธีการพิมพ์ค่าว่าง ถ้านะครับ ถ้ามันเป็นค่าว่างนะครับ ก็ให้นะครับใส่ค่าว่างลงไปอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ว่างนะครับคำว่าไม่ว่างก็คือมันมีข้อมูล คือมี 1 2 3 4 5จนถึง 12นี่เขาเรียกว่าไม่ว่างนะครับ ถ้าไม่ว่างให้ทำอะไร แล้วก็ใส่คอมมานะครับ ถ้าไม่ว่างก็ให้ข้อมูลในนะครับ A2 นะครับ เป็นต้นไปไปถึง A เนี่ยให้เอานะครับคูณด้วย2นะครับความหมายของสูตรนี้นะฮะ จากนั้นนะครับวงเล็บปิดอีกอันนึงนะครับนี่คือสูตรนะฮะเท่ากับ array formula นะครับ if is blank a2 colon a นะครับถ้านะครับมีเซลล์ว่างในคอลัมน์นี้นะครับแถวนี้ก็ตามถ้ามันมีข้อมูลว่างให้นะครับมันแสดงค่าว่างนะครับก็คือไม่ต้องไปคำนวณนะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับคอมมาเนี่ยคือไม่ใช่ละก็ให้เอา a 2 colon a คูณ2นะครับอันนี้คือสูตรที่1นะครับลองกด enter ดูนะครับเห็นไหมครับมันก็จะทำงานแค่นี้นะครับทำงานแค่นี้มาถึงตรงนี้นะครับอันนี้คือสูตรที่1โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะครับแบบเดียวกันเลยนะครับสูตรที่2นะครับสมมติว่าเป็นสูตรคูณแม่3ก็แล้วกันนะครับพิมพ์ลงไปแล้วก็ใช้ array formula เหมือนกันเลยนะครับarray formula นะฮะวงเล็บเปิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับการตรวจสอบนะครับแบบที่ 2 ใช้ if เหมือนกันนะครับ if อย่างนี้นะครับแล้วก็วงเล็บเปิดนะครับจากนั้นนะครับใช้ len นะฮะ len len จะตรวจสอบความยาวของสตริงนะครับ len นะฮะเป็นการตรวจสอบความยาวของสตริงนะครับก็นี่แหละนะครับว่ามันยาวเท่าไหร่ก็คือช่วงที่มันมีข้อมูลนะยาวเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ len นะแล้วก็ระบุช่วงไหนล่ะนะครับก็วงเล็บเปิดขึ้นมาก็เหมือนเดิมก็คือตั้งแต่ a 2นะครับ colon a นะครับเนี่ยแหละนะฮะอุ้ยลืมเลข2ตัวทีนะครับ a 2 colon a ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะครับ colon a นะฮะถ้านะครับมันไม่ว่างถ้ามันไม่ว่างก็คือถ้ามันไม่มีข้อมูลนะครับเวลาใช้ len คำว่าไม่เท่ากับเนี่ยนะครับวงเล็บปิดก่อนนะฮะจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับมากกว่าน้อยกว่าแบบนี้นะครับมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ0มีค่าเปรียบเทียบนะครับก็คือไม่เท่ากับ0นะครับก็คือตรงไหนที่มันมีข้อมูลอยู่นะครับตรงไหนที่มันมีข้อมูลอยู่ให้ทำอะไรนะครับถ้าตัวที่มีข้อมูลอยู่เราก็บอกว่านะครับใส่คอมมาเข้าไปนะครับบอกว่าให้นะครับตั้งแต่คอลัมน์ A 2นะครับ colon A เนี่ย คูณด้วย3ตอนนี้เราจะทำสูตรคูณแม่3นะครับให้จับคูณด้วย3แต่ถ้านะครับมันไม่มี ค่าใดๆก็คือไม่มี string อยู่นะครับมันเป็นค่าว่างตั้งแต่ 14 15เป็นต้นไปเนี่ย ถ้ามันมีค่าว่างนะครับก็ให้มันแสดงค่าว่างออกมาก็คือเครื่องหมาย double quote 2ครั้งแบบนี้เราเรียกว่าให้แสดงค่าว่างนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดไป2ครั้งนะครับกด enter ครับเห็นไหมครับแม่3ก็จะทำได้นะครับ สังเกตข้อแตกต่างระหว่าง2อันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้ is blank เนี่ยนะครับจะตรวจสอบค่าจริง if เนี่ยตรวจสอบค่าจริงนะครับถ้าเป็นจริงถ้าว่างจริงก็ให้ใส่ค่าว่าง นะแต่ตัวหลังมันจะเป็น false ก็คือถ้าไม่ว่างก็เอาไปคูณนะครับ แต่ตัวนี้จะต่างกันตรงที่นะครับ if นะครับ if len เนี่ยถ้าไม่เท่ากับ0ก็คือไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่มีข้อมูล ก็จับคูณนะครับ จับคูณ แต่ถ้าไม่เท่ากับก็คือมันว่างเนี่ยนะครับก็ใส่ค่าว่างมันจะตรงข้ามนิดนึง อันนี้เป็น array formula แบบที่2นะครับแบบที่2แบบที่3นะครับ สมมติว่าสูตรคูณแม่4ก็แล้วกันนะครับแบบที่4นะฮะ เดี๋ยวจัดตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับตัวหนา โอเคจะได้แตกต่างนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นแม่4นะครับ array formula แบบที่3นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ array นะฮะ formula เหมือนเดิมนะฮะ array formula ขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ใช้ if ตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ if นะครับ เงื่อนไข if เนี่ยมันก็จะมีจริงกับเท็จนะฮะแล้วก็เงื่อนไขที่จะตรวจสอบก็อยู่ในวงเล็บอย่างนี้นะครับ เราก็ระบุเหมือนเดิมก็คือตั้งแต่นะครับ A2 นะครับตั้งแต่ช่อง A2 คือช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่วงก็ คั่นด้วยโคลอนนะฮะแล้วก็ A นะครับก็คือ ทั้งคอลัมน์ A เลยอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับวงเล็บปิดนะฮะวงเล็บปิด ยังไม่วงเล็บปิดเท่าทีนะครับ if a2 colon a นะครับ มีค่าเท่ากับ ค่าว่าง อย่างนี้นะครับ มีค่าเท่ากับค่าว่าง เสร็จแล้วนะครับเราก็ ใส่เครื่องหมายคอมมาลงไปนะครับ ก็ให้มันแสดงค่าว่างออกมา เห็นไหมครับ ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ เป็นการเปรียบเทียบ if ธรรมดานี่แหละนะครับถ้า a2 colon a นะครับมันมีค่าว่างก็คือตั้งแต่แถว 14 15 16 17 18เป็นต้นไปนี่ถ้ามันมีค่าว่างก็ให้ใส่ค่าว่างเห็นไหมครับคอมมาค่าว่างนะครับ else ก็คือใส่คอมมาลงไปอีกนะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับก็คือถ้าไม่ว่างก็คือมันมีข้อมูลอยู่นะครับ เราก็บอกว่าให้ a2 นะครับ colon a นะครับในช่วงที่มีข้อมูลอยู่นี้ คูณด้วย4คูณด้วย4อย่างนี้นะครับแล้วก็วงเล็บปิด2วงเล็บนะครับ เปิด 2 ก็ปิด2นะครับ กดปุ่ม enter ดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้เป็นสูตรคูณแม่4นะครับ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ไล่ลงไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น array form วิธีการเขียน array formula แบบที่3นะครับ แบบที่ 3 ทีนี้การเขียน array formula แบบที่4นะครับ ก็คือแทนที่เราจะมานะครับพิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ 2 พิมพ์ 3 พิมพ์ 4 นะครับ ไม่ต้องนะฮะเราใส่ array formula ตรงนี้แล้วให้มันใส่เลข 5 ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ และหลังจากนั้นก็ให้มันไล่สูตรเลยอย่างเงี้ยนะครับ แบบที่ 4 ถ้าจะทำแบบนี้ทำยังไงนะครับ ให้มันใส่เลข 5 เองนะฮะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแต่ต้องมาพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์จากเซลล์นี้เลยนะครับ เท่ากับนะครับ array formula ขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับ array formula นะครับ แล้วก็ต้องตรวจสอบเหมือนเดิมก็คือ if นะครับว่าแถวไหนที่มันว่างนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะฮะก็คือเช็คแถวเขาเรียกว่า row นะครับ เช็คแถวก็คือ row นะครับก็พิมพ์คำว่า row นะครับเป็นฟังก์ชัน row ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะเขาบอกว่า row นะฮะหมายถึงหมายเลขแถวของเซลล์ที่ระบุอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ระบุเลยว่า row แถวไหนนะครับ เราก็วงเล็บเปิดขึ้นมานะครับ เราต้องการแถวที่1แถวที่1นะครับเพราะว่าเราจะใส่เลข5ลงไปตรงนี้นะครับ ตรงแถวที่ 1 เราก็ต้องระบุนะครับA นะครับ colon A ก็ได้นะครับA colon A นะครับ จากนั้นนะครับวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ระบุว่านะครับ เท่ากับ แถว ที่1นะครับ หมายถึงตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ หมายความว่า row ในคอลัมน์ A นะครับ row ในคอลัมน์ A ทุกแถวในคอลัมน์ A นะที่มีค่าเท่ากับ1นะครับก็คือช่องนี้แหละนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับที่เรากำลังเขียนอยู่ตอนนี้นะก็คือแถว 1 นั่นเอง ความหมายตัวนี้นะครับ ให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ใส่คอมมาลงไปนะครับ บอกว่าให้พิมพ์ข้อความนะครับ ข้อความก็ต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ใส่เลข 5 ลงไปนะครับ บอกว่าเราจะใส่เลข 5 ลงไปนะครับ ในช่องเนี้ยนะครับ ในช่องนี้แถวที่1เนี่ยนะครับ เท่ากับ1ก็คือแถวที่ 1 เราจะใส่เลข 5 ลงไปในช่องนี้นะครับ จากนั้นนะครับพอใส่ลงไปแล้วก็ทำอะไรต่อหลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ใส่คอมมานะครับ แล้วก็ if นะครับ บอกว่า if เงื่อนไข if ก็คือวงเล็บเปิดนะครับ วงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับ ถ้าในคอลัมน์นี้นะครับ A นะครับ colon A นะครับ มีค่าเท่ากับค่าว่าง เราจะตัดค่าว่างมันเหมือนเดิมนะครับ ให้ทำอะไรนะครับเราก็ใส่คอมมาเราก็บอกว่าให้ใส่ค่าว่างลงไปนะครับ ถ้ามันมีค่าว่างให้ใส่ค่าว่างลงไปนะครับแต่ถ้ามันไม่ว่างก็คือมันมีข้อมูลเนี่ย1 2 3 4 5จนถึง12เนี่ยมันมีข้อมูลอยู่ทำยังไงแล้วก็ใส่คอมมาคั่นเข้าไปบอกว่าให้นะครับทั้งคอลัมน์นั้นนะครับ A colon A เนี่ยนะครับ คูณด้วยนะครับ5นะครับเพราะว่าเรากำลังทำสูตรคูณไม่5นะครับ หมายความว่า array formula เนี่ยนะครับมันอยู่ที่เงื่อนไขสุดท้ายว่าเราอยากให้มันไปทำอะไรบวกลบคูณหารนะครับทำได้หมดเลยนะครับหลังจากที่ตรวจสอบเงื่อนไขครั้งแรกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ1 if 2 row 3 if โอเคนะครับปิด3วงเล็บนะฮะ เสร็จแล้วลองกด enter ดูครับ เห็นไหมฮะ มันจะพิมพ์เลข5ให้เราอัตโนมัติตรงนี้เห็นไหมครับ สูตรเราจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่1 2 3ที่ผ่านมาสูตรเราจะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ตัวนี้สูตรจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ผลลัพธ์ที่ออกมาเลยนะครับ อันนี้นี่คือข้อแตกต่างนะครับเป็น array formula แบบที่4นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะเหมือนกันนะครับได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับแต่มีวิธีการเขียนที่แตกต่างกันนะ ทีนี้แบบที่5นะครับ4อย่างนะครับ1 2 3 4 array formula แบบที่5นะครับก็จะเขียนคล้ายๆตัวนี้ก็คือนะครับให้ใส่เลข6ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้คำนวณเหมือนกันนะครับแต่มีวิธีการเขียนที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับมีวิธีการทำยังไง เท่ากับขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับทีนี้ ที่แตกต่างก็คือมันจะมีวงเล็บปีกกาขึ้นมาก่อน ใส่ปีกกาขึ้นมาก่อน แล้วก็นะครับใส่ ตัวเลขหรือข้อความที่เราจะใส่ลงไปในช่อง F1 ก็คือสูตรคูณแม่6นะครับ มันต้องเป็นข้อความเพราะฉะนั้นต้องใส่เครื่องหมาย double quote ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เลข6นะเราต้องการให้ใส่ข้อความอะไรเราใส่ในเครื่องหมายคำพูดแบบนี้ก่อนนะครับ พอใส่เครื่องหมายคำพูดเสร็จก็ใส่เครื่องหมาย semicolon นะเป็นการจบคำสั่งตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยไปใส่ array formula นะครับ arr เหมือนเดิมนะครับ array formula อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเช็คค่าว่างนะครับ if ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ if นะ if อะไรนะครับก็ if ตั้งแต่ a นะครับ2เป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะครับ a 2นะครับ colon a นะครับเนี่ย เวลาเราเลือกคำสั่งตัวนี้เราสังเกตถึงว่าเราใช้คำสั่งถูกไหมนะครับต้องการกำหนดค่าตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไปอย่างเงี้ยครับ a 2 colon a นะครับ ถ้ามันมีค่าเท่ากับนะครับ ค่าว่าง double quote เฉยๆแบบนี้เราเรียกว่ามีค่าว่างนะครับ แล้วถ้ามันว่างเงื่อนไขเป็นจริงคืออะไรนะครับเราก็บอกว่าสังเกตนะครับ if เนี่ย นะครับหลังที่เราใส่ค่าเข้าไปมันจะค่าแรกเนี่ยมันจะเป็นค่าจริงค่าหลังเนี่ยมันจะเป็นค่าเท็จนะครับคอมมาขั้นไว้ขั้นไว้แบบนี้นะครับโอเค ตัวนี้คือค่าจริงวันว่างเราก็บอกว่าให้มันแสดงค่าว่างออกมาอันนี้คือเงื่อนไขจริงนะครับ แล้วค่าเท็จล่ะก็คือไม่จริงก็คือมันไม่ว่างมันมีข้อมูลนะฮะเราก็ใส่คอมมาลงไปก่อนนะครับ มันมีข้อมูลก็คือนี้แหละนี่มีข้อมูลนะครับให้ทำอะไรเราก็บอกว่าให้ตั้งแต่ A2 นะครับ ยาวไปจนถึงนะครับ A นะก็คือทั้งคอลัมน์ A นั่นแหละเป็นต้นไปนะครับ เฉพาะที่มันมีข้อมูลนะครับเฉพาะที่มันมีข้อมูล ให้ทำอะไรก็บอกว่าให้คูณด้วย6นะครับเพราะว่าเราจะทำสูตรคูณแม่6อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็วงเล็บปิดครับปิด1 if ปิด1 2นะครับ array formula แล้วก็ปิดสุดท้ายก็คือปีกกานะครับ กด enter ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ค่าออกมาเหมือนกันเห็นไหมครับ เขียนทั้งหมด5แบบนะฮะ แต่ได้ผลลัพธ์มาเหมือนกันเลย array formula นะครับซึ่งมันมีวิธีการเขียนเช็คข้อมูลที่แตกต่างกันเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นการเช็ค is blank นะครับ เป็นการใช้ฟังก์ชัน is blank นะครับตัวนี้จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน if len นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ if ธรรมดานะครับเช็คจริงกับเท็จนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ array formula เช็คแถวนะครับเพื่อให้นะครับใส่ข้อมูลที่อยู่บนหัว ให้ด้วยอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็แบบเดียวกันกับ 5 ก็คือนะครับเขียนอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ เนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าอ๋อ array formula มันเขียนได้หลายแบบนะครับแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเลือกแบบไหนก็ได้ที่เราชอบหรือเราถนัดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะเขียนแบบนี้ไปนะครับไปจนถึงแม่ 12 เราก็ copy ได้เลยนะครับ แต่อาจจะนะครับตอนที่จะ copy นี่อาจจะมาปรับตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราลากสูตรเนี่ยนะครับ เราจะเทียบนะครับกับช่อง อันนี้ตลอดนะครับ เขาเรียกว่าช่อง A2 colon A เนี่ยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัวนี้นะครับถ้าไม่อยากให้มันเลื่อนเนาะ เราก็ต้องล็อกนะครับเขาเรียกว่าล็อกคอลัมน์นะครับล็อกคอลัมน์ก่อนนะฮะวิธีการก็กด F4 ที่แป้นพิมพ์เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นนะฮะ string A string 2 อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ ถ้าเราต้องการล็อกเฉพาะนะครับ คอลัมน์นะครับเพราะฉะนั้นตัว string 2 ก็ไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับเราก็เอาตัว string นี้ออกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกเฉพาะคอลัมน์ A นะครับตั้งแต่คอลัมน์ที่ 2 เป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะให้เอาอะไรคูณกับอะไรนะครับถ้าเราจะบอกว่าตั้งแต่ เอา คอลัมน์ A นะครับ เราก็กด F4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องล็อกตัวนี้ก็ได้นะครับล็อกเฉพาะคอลัมน์อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งคอลัมน์ A นะครับคูณ6อย่างเงี้ยนะฮะ กด Enter นะครับมันก็ยังได้ค่าเดิมอยู่นะครับ แต่ทีนี้เวลาเรา Copy นะครับก็คือลากสูตรมาตรงนี้นะครับเพื่อจะทำ สูตรคูณแม่7ใช่ไหมเราก็แค่ เปลี่ยนสูตรตรงนี้ก็เป็นเลข7อย่างนี้นะครับเป็นเลข7แล้วก็ตรงนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นเลข7นะครับกด Enter เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นเลข7ให้เราถูกต้องเลยอย่างนี้นะครับ โอ้ย Ctrl Z Copy มาตรงนี้สมมติว่าทำเป็น8นะไหมครับ แล้วก็มาเปลี่ยนแค่เลขข้างหน้าเนี่ยครับให้เป็นเลข8ข้างหลังก็คูณ8อย่างนี้นะครับ กด enter นะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเลยนะครับเดี๋ยวลองทำให้มันครบ8 9 10 11 12แล้วก็มาแก้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น9นะครับเป็น9ข้างหลังก็เป็น9กด enter นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ เลขข้างหน้าเป็น10นะครับคูณข้างหลังก็เป็นเลข10อย่างนี้นะครับกด enter ครับ อันนี้ก็เป็น11นะฮะ เลขข้างหลังก็เป็น11อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ12ครับเลขข้างหลังตัวนี้ก็คูณด้วย12อย่างนี้1 2กด enter โอเคนะครับ เราก็จะได้สูตรคูณขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ2 1 2 3 2 6นะครับ4 4 16นะครับ5 5 25นะครับ6 7 42นะครับ7 7 49 8 7 5 6 9 7 6 3 17 70 11 77 12 7 84เห็นไหมครับถูกต้องเลยนะครับเห็นไหมฮะเป็นการเขียนสูตร array formula นะครับ5รูปแบบนะครับโดยใช้ตัวอย่างสูตรคูณนะครับให้เห็นว่าอ๋อการใช้ array formula เนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างมากนะครับอยู่ที่เราเอาไปประยุกต์ใช้นะครับอยู่ที่เราไปประยุกต์ใช้ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราอยากจัดตารางของเราให้สวยงามนะครับ เราก็ลองปรับสัก1คอลัมน์ก่อนนะครับว่าเราจะเอากว้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็เช็คตัวนี้คลิกขวา ปรับขนาดคอลัมน์ สมมติว่าเอาสัก60เลขที่ลงตัว60ตกลง นะครับ จากนั้นเราก็นะครับเลือกที่เหลือให้เป็น60นะครับไปคลิกตรงคอลัมน์นะฮะคลิกตรงคอลัมน์คลิกขวา แล้วก็บอกว่าปรับขนาดคอลัมน์นะครับก็60ตกลงอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับทำการเลือกข้อมูลแบบนี้นะครับ จัดให้มันสวยนะครับไปที่เมนูนะครับ รูปแบบนะครับไปที่เมนูรูปแบบแล้วก็มาเลือกคำว่าสลับสีนะครับตรงนี้นะครับคลิกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็นะครับเลือกเห็นไหมครับมันจะมีรูปแบบส่วนหัวส่วนท้ายอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามี ตัวสรุปนะครับเราก็เลือกส่วนท้ายด้วยถ้าเราไม่มีเราก็ เอาแค่นี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็มาเลือกว่าต้องการสีอะไร นะครับต้องการสูตรคูณสีอะไร ก็ลองเลือกดูนะครับสวยๆหลายแบบนะครับหรือกำหนดเองก็ได้ ต้องการส่วนหัวสีอะไรนะครับตัวเนื้อหาสีอะไรอย่างเงี้ยตัวแถบที่สลับนี่มีสีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาสลับตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ปรับแต่งนะครับให้สวยงามนะครับตัวนี้มันจะมืดนะครับ ตัวหนังสือแถวบนเนี่ยนะครับเราก็มาแก้ซะนะครับให้มันอ่านง่ายโดยทำเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างเงี้ยนะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็จะใช้ ARRAYFORMULA ไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างสบายๆแล้วนะครับโอเคนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ